หลังจากที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม ได้นำนวัตกรรมกล่องพิฆาตยุง มาถ่ายทอดและมอบให้กับโรงเรียนเนินมะปรางวิทยาศึกษาและชุมชนโดยรอบในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออก วันนี้ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม ของเราได้กลับมาที่พื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามผลสำเร็จของนวัตกรรมนี้ ไปชมกันครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสาม เมื่อ หก สัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามได้นำนวัตกรรมกล่องพิฆาตยุง ผลงานการประดิษฐ์คิดค้นของนายแพทย์พนัสโสพลพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนในอำเภอเนินมะปราง โดยมีจิตอาสาจากวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกเป็นกำลังสำคัญ ในครั้งนั้นทีมงานได้มอบไว้ให้ที่โรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยาและชุมชนโดยรอบ เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก และเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ต่อไป
แล้ววันนี้เจฟฟรีย์พร้อมด้วยทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม เราก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยาตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเราจะมาติดตามความคืบหน้าของนวัตกรรมกล่องพิฆาตยุงที่ได้มอบให้กับทางโรงเรียน แล้วก็ชุมชนไปเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของไข้เลือดออก เรามาดูนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยาได้นำกล่องพิฆาตยุงไปติดตั้งตามจุดต่างๆ เช่น ห้องสมุด ซึ่งมีมุมอับอยู่หลายจุด ห้องพยาบาล เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงมากัดซ้ำนักเรียนป่วยที่เข้ามานอนพัก และตามห้องเรียน ซึ่งอยู่ใกล้กับแอ่งน้ำที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เพื่อกำจัดและตัดตอนวงจรชีวิตของยุง โดยเฉพาะยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกและโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าทำให้ตลอดระยะเวลา หก สัปดาห์ที่ผ่านมา ยังไม่มีนักเรียนคนใดป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเลย
พอได้รับความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกก็เอาไปเผยแพร่ให้พี่น้องที่บ้านแล้วก็คนรอบข้าง ตอนที่ยังไม่มีกล่องพิฆาตยุงก็ไม่มีสมาธิในการเรียน แล้วยุงก็กัด แล้วพอมีก็มีสมาธิมากขึ้นค่ะ
และหลังจากที่ได้มาร่วมกันเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดนวัตกรรมกล่องพิฆาตยุงแล้ว ทางนักศึกษาและอาจารย์จากวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกยังได้นำนวัตกรรมนี้ไปปรับปรุงและพัฒนาต่อเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้น โดยปรับแต่งใช้หลอด แอล อี ดี ซึ่งประหยัดไฟกว่าหลอดเกลียวแบบเดิมทำให้แบตเตอรี่มีอายุใช้งานที่ยาวนานขึ้น สามารถชาร์จไฟเก็บไว้ได้ ทั้งแบบใช้ไฟบ้านและโซลาร์เซลล์ แล้วพกพาไปตามจุดต่างๆที่ต้องการได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ
จากโครงสร้างเดิมที่มันเป็นโลหะ เราก็พัฒนาให้มันเป็นพลาสติกซะ ก็คือมันไม่นำกระแสไฟฟ้านำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมา เพื่อมาประกอบไม่ต้องใช้ไฟ แต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นตัวชาร์จไฟ จะมีแบตเตอรี่เพื่อสำรองไฟไว้ใช้ เราจะประหยัดไฟเพิ่มขึ้นก็คือใช้กับหลอด แอล อี ดี สิบสอง โวลต์ มันสามารถพกพาสะดวกไปใช้กับพื้นที่ตรงใดก็ได้ที่มันเป็นจุดอับ โดยไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าตามบ้าน
และตอนนี้นะครับทางอาจารย์รวมถึงนักศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับก็ได้พัฒนากล่องพิฆาตยุงให้ใช้งานได้ดีขึ้นอีกมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับอสมรวมถึงพี่น้องชาวชุมชนเนินมะปรางนะครับให้นำไปใช้ในการกำจัดยุงลายซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักของไข้เลือดออกครับ
ชาวบ้านและสมาชิก อสม ทั้งในชุมชนเนินมะปรางและชุมชนใกล้เคียง ต่างเข้ารับร่วมฟังการถ่ายทอดนวัตกรรมกล่องพิฆาตยุงแบบพกพาที่พัฒนาและต่อยอดโดยนักศึกษาและอาจารย์วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกกันอย่างตั้งอกตั้งใจ เนื่องจากได้เห็นตัวอย่างความสำเร็จในการกำจัดยุงด้วยกล่องพิฆาตยุงที่ถูกนำไปติดตั้งตามจุดต่างๆในชุมชน อย่างที่ศูนย์เด็กเล็กและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลซึ่งทำให้สถานการณ์โรคไข้เลือดออกของชุมชนดีขึ้น
หลังจากที่มีนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเรา มันก็สามารถช่วยในการกำจัดยุงลายตัวแก่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ไข้เลือดออกของเราก็ยังไม่มีการกระจายเพิ่มมากขึ้นค่ะ นวัตกรรมที่มีการขยายผลโดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ประชาชนหรือว่าชาวบ้านของเราอะค่ะ จะเดินทางไปทำสวนทำไร่สามารถพกพาไปได้สะดวกอย่างเงี้ยค่ะ
และนวัตกรรมกล่องพิฆาตยุงนะครับก็ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกด้วยนะครับด้วยความร่วมมือของอาจารย์แล้วก็นักศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับแล้วก็ได้มีการถ่ายทอดสู่ชุมชนโดยอสมรวมถึงจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามนะครับทำให้ชุมชนนี้สามารถที่จะลดการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกได้สัปดาห์หน้าโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามเราจะไปส่งความสุขไปมอบความสุขให้กับชุมชนใดต้องติดตามชมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามเย้
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขของเราหานวัตกรรมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ